วันนี้เดียจะพาทุกคนไปหัวหิน วันนี้เป็นวันเกิดแม่ด้วย เดียแม่ cancel ห้องไปแล้วนะที่หัวหิน
โอ้ลืมเค้กให้ตายเถอะ เมื่อกี้ตื่นเต้นมากหันไปคือแม่ยืนอยู่ข้างหลัง
ฝากติดตามเดียด้วยนะคะ
แม่ต้องฝากติด
แม่จะได้ไปเที่ยว
แม่เดียต้องบอกแม่
ฝากติดตามช่อง DEARENG ด้วยนะคะ กดไลค์ กด subscribe
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEARENG วันนี้เดียจะพาทุกคนไปหัวหินเป็นถิ่นมีหอย แล้วก็เป็นวันดีเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดแม่ด้วยเซอร์ไพรส์มันแบบยิ่งใหญ่มากจนเดี๋ยวพอไปถึงหัวหินนะเดียต้องหาเบอร์โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าแม่อาจจะช็อกหัวใจวายได้นะคะเซอร์ไพรส์ที่หนึ่งก็คือช่อดอกไม้เดียสั่งมาจากร้านเพื่อนนะคะ ขึ้นแปะตุ้งไว้ให้เลยนะคะ บริการดีมาก ดอกไม้ส่งโดยรถยนต์ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เดียด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน เชอราตันแกรนด์สุขุมวิทแม่กินข้าวอยู่ ส่วนเรารอดอกไม้ ดอกไม้บอกว่าอยู่ไฟแดงแล้วนะคะ ตอนนี้อาหารเช้าอยู่ตรงนี้แต่เราก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะเรารอดอกไม้อยู่ แม่โทรมาละสิบโมงสี่สิบแม่ก็บอกว่าทำไมสายจัง ช้าจังแต่อาหารจะปิดแล้ว เนี่ยฉันรอรอดอกไม้อยู่ มาแล้วดอกไม้มาแล้ว โอเคไปได้นะคะทุกคน Happy birthday to you Happy birthday to รีบอีกแล้วแม่หนูมาแล้ว แต่ว่าดอกไม้มันยังไม่มา
เอ้ยถ้างั้นไม่ต้องยังไม่ต้องก็ได้ไปอ่ะมาตักอาหารก่อน
ยังไง
แต่เช้าถึง
ซื้อปุ๊บใส่เลยนะคะ สุขสันต์วันเกิด มามี ถึงแล้วนะคะ โรงแรมฮิลตันหัวหินกับ Birthday Girl ตอนนี้เราอยู่ที่ Exclusive Lounge จริงๆมันมี Afternoon Tea ด้วยใช่ไหม แต่ว่าเรามาไม่ทัน
เรามาสาย
เออ เรามาสายไป สิบหก นาที แม่บอกนี่ว่าถ้าเกิดอยากได้อยากเข้ามานั่งเล้าอยากได้แบบอัปเกรดห้องอะเราจ่ายราคาปกติใช่ป่ะ แต่เราได้อัปเกรดเป็นห้องแบบพรีเมียมใหญ่ห้องสูทห้องสวีทอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ อาต้องทำยังไง
เรื่องมันยาว
ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะ
ไม่ใช ใช่เรื่องมันยาว
ไม่ก็ช็อตเหมือนที่จะเล่าให้หนูฟังเมื่อกี้อะคือเมื่อกี้
อ่ะ
คือแม่เดียเก็บแต้มมาตลอดเลยเพราะมันเหมือนแบบว่าต้องพักให้ครบกี่คืน
เอางี้อ่ะ เออ
ถึงจะได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็พูดให้เดียฟังประจำเลยแต่ว่าแบบเออไม่สามารถพูดได้
ถ้าอยากได้อัปเกรดห้องก็ต้องมีสถานะเป็นเป็น diamond แค่นั้นแหละซึ่งการทำสถานะ diamond เดี๋ยว
ถ้าหนูฟังอยู่หนูจะแบบว่า
ซึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวซึ่งการทำสถานะ diamond ก็ขึ้นอยู่กับช่วงอย่างของแม่เนี่ยเมื่อตอนต้นปีเขาบอกว่าให้เอาสถานะของเครืออื่นมา match พอมา match เสร็จต้องพักอย่างน้อยเก้าคืนแล้วจะเก็บสถานะ diamond ของเครือฮิลตันได้หนึ่งปีแต่ว่าเนื่องจากแม่มีสถานะเอ่อแพลทินัมของเครือมาริออตอยู่อย่างเงี้ยแม่เอามา match ปุ๊บก็เก็บแค่เก้าคืนแต่ทีนี้ว่าเอ่อถ้าปีหน้าก็ต้องเก็บใหม่แต่ว่าทุกครั้งที่เราไปนอนเนี่ยจะได้เข้าเล้าฟรีแล้วก็อาหารเช้าฟรีอัปเกรดห้อง late check out อืมประมาณเนี้ยค่ะ
จ่ายราคาห้องแค่สี่เหลี่ยมใช่ไหมแบบห้องที่นอนปกติอะห้องที่แบบเออพันแต่ว่าได้นอนห้องที่แบบเกือบแพงที่สุดก็แล้วแต่ว่ามันจะมีห้องว่างหรือไม่ห้องว่าง
เออจ่ายจ่ายราคา basic สุด อ่า ใช่ใช่
แล้วมันจะแบบมูดมันจะเปลี่ยนเลยอะ พอแบบเข้าไปแบบคือปกติอะ เวลาแม่พาไปนอนโรงแรมมันก็จะเป็นห้องแบบว่า ห้องแบบมีตุ๊กแกอะ พอเป็นแบบ exclusive ฮะ พอเป็นแบบ exclusive ก็จะแบบอู้ เชิญค่ะ
ว้าว
อ่างอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็มีห้อง ดูสิคะ ในส่วนของเราก็จะเป็นประมาณนี้กว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ เครื่องดื่ม อันนี้ถามแบบอยากรู้เอง
เต็มปากเลยอืม
ถ้าเราเป็นแบบ Exclusive เรา มานั่งเราอะได้อย่างเดียวหรือว่าคนทั่วไปมานั่งได้ไหม
คนทั่วไปมานั่งได้แต่ว่าต้องจ่ายเงินเพิ่ม
อ๋ แล้วถามอย่างเรา require อะไรได้บ้างที่เนี่ย
เครื่องดื่มทุกอย่าง all day
เราอะไรที่แบบมากกว่า
แล้วก็ snack
อ๋อ ก็คืออาหาร drink
แต่ว่ามีช่วงเวลาสมมุติว่า afternoon tea อย่างเงี้ยก็ อืมสองถึงสี่โมง
อืม
แล้วก็ evening evening
ห้าถึง
cocktail ก็ห้าถึง
สองทุ่ม
หนึ่งทุ่มทุ่มครึ่งถึงทุ่มครึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
แต่ว่าทุกโรงแรมเหมือนกันที่เป็นเครือเดียวกัน
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
เครือในโรงแรม
อย่างเช่นเครือฮิลตันเครือบอนวอยเครือไอ
มาริออต
เอชจีเอ้ย
อันเดียวกันปะ
บอนวอยก็อยู่ในมาริออต
อ๋อโอเคตามนั้นนะคะทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าบอนวอยมีอะไรบ้างในนั้น ก็ Google ตอนนี้อยู่สองคนได้เท่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวเด็ดมา ตัวจ้าบมา เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่
โอ้ลืมเค้กให้ตายเถอะ รีบแล้ว จอดรถไว้ตรงที่จอดรถ ไม่ไกลจากที่ทำงาน เพราะว่าจากตรงนี้ไปอะรถติดมาก วันนี้มีตลาดนัด เพราะฉะนั้น เราจะทำสิ่งที่เราถนัด ก็คือวินมอเตอร์ไซค์วิ่งงานไหมคะ หรือว่ารอ โอเค ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พี่วินเขาไม่ได้รับนะเมื่อกี้เขารอรับงานอยู่ ปกติแถวนี้วินเยอะนะ รอก่อน เดินไปด้วย แล้วก็มองพี่วินไปด้วย พี่วินเต็มทุกคันเลย มีคนซ้อน เพราะว่านี้มีตลาดนัด ทุกคนก็จะใช้วินมอเตอร์ไซค์งั้นลืมไปได้ยังไงสนิทเลย โอ้ย ตรงนี้คิววินก็ไม่มีวินอยู่ ไปไหนกันหมด รอแป๊บนึงค่ะ
ขอแชร์หน่อยค่ะทุกคน คืออันเนี้ยมันเป็นบุฟเฟ่ต์มันเอากลับห้องได้ เนี่ยมันยังแบบยังเหลืออีกเยอะ
ในห้องก็มี
เออในห้องก็มี แม่บอกแม่มี
แม่มี
แล้วหนูบอกแม่มันเป็นกาแฟ แล้วนางก็ทำอย่างนี้ทุกคน
ไม่ไม่แม่
ไหนกาแฟ ไหน react ใหม่ดิ replay ดิ
ไหนกาแฟคือคือแม่
แต่คือแบบไหนกาแฟ
ไม่ปกติแม่ใส่น้ำเปล่าแม่ไม่รู้ว่ามันเป็นกาแฟ
ไหนกาแฟ
ไม่ใช่
ความโกะโป๊ะอะไรของเนี้ยของนาง
ไม่ปกติแม่ใส่น้ำแข็งกับ <laughs> น้ำเปล่าไง
แล้วดิฉันต้องกินโค้กผสมกาแฟ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มที่เรามานั่งกินอาหาร จะประมาณนี้นะคะ วิวดีมากดู โอ้โห ทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ
ให้กินน้ำผลไม้ก่อน
อ๋อ ฮะ อันนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มีบริการนะคะ อันนี้น้ำองุ่น เราเอามาเอง โอเค บอนปติ
ทุกคนและแล้วเราก็ถึงแล้วนะคะที่พัก เมื่อกี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าตอนเช็คอินน่ะ ก็คือแม่กับเดียบอกว่าจะออกไปเดิน เอ่อ ตลาดหรือว่าห้างอะไรสักอย่างแถวหัวหิน เราแล้วเดียก็แบตหมดเราก็ติดต่อไม่ได้ เราก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะกลับกลับมาตอนไหน ทีนี้เราก็มาเช็คอิน หมายถึงว่าแม่ให้ลงชื่อเราเป็น second guest ใช่ไหม เราก็เช็คอินอยู่ แล้วเราก็ได้ยินเสียงคุ้นๆ พี่เขาก็กำลังจะทำบัตรเข้าห้องให้ใหม่ หันไปคือแม่ยืนอยู่ข้างหลังแบบ ชัดเจนมาก แล้วคือ เราก็แบบยังไม่กระตกกระตากไม่รู้ว่าเห็นหรือไม่เห็นนะ แล้วก็เดินลืมพอดีลืมเค้กก็เลยเดินลงไปเอาเค้กรถ แล้วเดียก็ไลน์มาบอกว่าขอโทษเพิ่งชาร์จแบตใช่ไหม โทรศัพท์แบตหมดติดต่อไม่ได้ แล้ว โอ้ยเหนื่อย เราก็บอกแม่ไม่รู้แม่มัวแต่ก้มดูโทรศัพท์เลยไม่ทันได้มอง แล้วเราก็ถึงแล้ว ทุกคน ทีนี้ว่าเรา จะซ่อนตรงไหนให้หลอนๆดี ตรงนั้นไหมน่ะ ลองดูดิ ตรงเนี้ย เออ โอเคอยู่นะ เนี่ย แล้วก็โผล่มาตรงนี้ เออ มุมมืดๆตรงเนี้ย แล้วแม่เดินเข้ามาจากตรงนู้น แล้วก็เดินเข้ามา ปุ๊บ เราก็ถือเค้กอะไรอยู่ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราตั้ง GoPro ไว้บนนี้ดีกว่า จะได้เห็น ไปหา GoPro ก่อน เดียบอกว่าอยู่ในกระเป๋า Starbucks โอเค โอเค GoPro อยู่ตรงนี้ ปุ๊บ เราดูดิว่าตั้งได้ไหม โอเค ตั้งได้นะทุกคน ก็จะเห็นค่อนข้างชัดเลย ว่า โอเค ตอนนี้แม่กับเดียน่าจะออกไปอีกห้างหนึ่ง คือกลับมาแล้ว แล้วพอเดียเห็นเราก็เลยนัดกับเดียว่า จะออกไปอีกห้างหนึ่ง ทีนี้ เราเอาสัมภาระออกมาไว้ข้างนอก เพราะว่า ถ้าแม่มาจะได้เนียน เดินทางมาถึงหัวหินนะ ยาย ก็โทรมา ถามว่า เอ้ย ทำไมไม่เห็นรูปเราใน โซเชียลเลย ได้มากับแม่ไหม แบบไม่รู้ว่าแม่โทรบอกให้ยายโทรมาสืบหรือเปล่า แต่เราก็บอกว่าไม่ได้ไป เดี๋ยวตามไปพรุ่งนี้ นี่ก็บอกว่าแบบ ทำงานเราไม่เลิกเลย เพิ่งจะเลิก เป็นไง เนียน ไหนๆจะโกหกก็ต้องโกหกให้เนียน อุ้ยมันน่ารักมากไม่อยากแกะเลยอะ ใส่หน้ากากก่อน กันสกปรก คุณยายที่เราตั้งใจทำ work ไม่ work รอดู เอ้ย อือหือ เอาจริงโคตรน่ากลัว แล้วมันมืดด้วยไงประเด็น โอเค ล่าสุดเดียเอ่อไลน์มาบอกแล้วนะว่ากำลังขับรถกลับมา เดี๋ยวเราจะเตรียมพร้อมแล้วแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างนอก ถ้าเดียไลน์มาก็คือพุบพับเลยนะ จอดรถแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเดียจอดรถแล้ว จอดรถแล้วก็คือ เดี๋ยวจะจุดไฟแล้วเดี๋ยวยกเค้กไปตรงนู้นก่อน แม่จอดรถเสร็จเราตั้งกล้องเลยนะคะทุกคนไม่รีรอละ
Day to you Happy birthday to you เซอร์ไพรส์มันแบบยิ่งใหญ่มาก แม่อาจจะช็อกหัวใจวายได้นะคะ
คุณยายที่เราตั้งใจทำ
อือหือ เอาจริงโคตรน่ากลัว Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Make a wish.
เดินมาตรงนี้เลย เออ ในมุมก็ไม่เห็นเลยนะ เห็นไหม วันนี้เรานั่งรถมากันเราพูดว่าไงเดีย
ตอนนี้อยู่วิลล่ามาร์เก็ต กิจกรรมของครอบครัวเราก็ไม่มีอะไรมาก ถ่ายรูปกินข้าว แล้วก็กินไวน์ ไปเจอกันคืนนี้นะคะ
Oops, I did it again!
Don't do it.
ตอนนี้มาอีกโรงแรมหนึ่งแล้วนะคะ เชลาตันหัวหิน วันนี้ พี่กับแม่ก็จะอยู่โรงแรมนี้ แต่ว่าเดียจะกลับไปทำงานวันจันทร์นะคะ ถึงห้องใหม่แล้วนะคะ มากินข้าวนะคะ
ได้บอกว่าน้องมีมะพร้าวเป็นลูกป่ะ ลูกพี่งงแงอยากกินมะพร้าวเป็นลูก
บอกในไลน์หรือโทร
เดินเข้ามาบอกเลยเนี่ยแหละ
น่าสงสารเชลาตันหัวหินนะคะ
เพราะว่าไอเดียมันบอกเดียมันบอกว่าถ้าเกิดมันเดียจะกลับกรุงเทพใช่ไหมแล้วถ้าเกิด
ที่มีเด็กงองแง
ไม่มีพอลูกแม่ต้องเสียเงินพันหนึ่ง
ไม่ใช่อันนั้นอ่ะ คือบอกตอนจะลงมาแม่บอกว่าเออเขามีมะพร้าวเป็นลูกอย่างงู้นอย่างนี้
ถ้าไม่มีก็เลยจะเสียเงินพันหนึ่งไง
ใช่ถ้าไม่มีก็เลยแบบโดนหลอกมาไง
แม่ก็เลยต้องรีบเดินเข้ามา มีพาเป็นลูกไหมน้อง
<laughs> เสียตังค์พันหนึ่ง
พี่ไม่อยากเสียเงินพันหนึ่ง
หนูไม่ได้ตั้งใจกินมะพร้าวเป็นลูกแบบเฉพาะวันนี้หรืออะไร หนูกินแต่มะพร้าวเป็นลูก เพราะฉะนั้นมันก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าแม่ จะเอามะพร้าวเป็นแก้วมาล่อหนูไม่ได้เข้าใจไหม
แต่สำหรับแม่
อะไร
ต้องรอด้วยมาการิตา
พี่พี่พี่ก็ไม่กินหอย ไม่กินหอยแมงภู่ต้องรู้
แต่วันนั้นสั่งอะไรให้นะ
หอยแมงภู่
ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ คุยกันเฉยๆ พอละ เดี๋ยวหนูจะขับรถกลับกรุงเทพละไปทำงานต่อ แม่ฝากช่องหน่อย ไหนดูดิว่าเขาฝากช่องกันยังไงเวลาเขาฝากช่องอะ
วางวางได้เลยค่ะ
ฮะ
เคยดูเปล่าวอกอะ
เคยดูเปล่า YouTube อะ
ฝากช่องเดียด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวแม่เหนื่อย เอาใหม่เอาใหม่
ยูจะเหนื่อยอะไรอะยูอ๋อหมายถึงว่า
คนติดตามเยอะไง
จะถ่ายยูอะเหรอ ไม่ดีเหรอ จะจะได้ไปมีสปอนเซอร์ปุ๊บ
อ่ะดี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 อ่ะเอาใหม่ใหม่ใหม่
เออ ไม่ต้องเสียเงิน
ฝาก
แม่
เลยนะ
ติดตามเดียด้วยนะคะ
ต้องฝากติด
แม่จะได้ไปเที่ยว
แม่เดียต้องบอกแม่ แม่ แม่ต้องบอกว่า
อะไรไม่บอกอะไร
ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องเดียเองด้วย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งช่องเอา ช่องลูกชื่ออะไรรู้ไหม
เดียเอง
Facebook ยังไม่ไปกดไลค์เลยอะ
อ่ะสรุปว่าได้แล้ว
ไม่รู้เรื่องกับเขาเลย
ว่ามาพาเป็นลูกนะ complete และคลิปนี้
อ่ะ save one thousand
ถึงจะ fail ในการหลอกผีวันเกิด
เออ
ก็แต่ก็ยังมีมะพร้าวเป็นลูกแม่ไม่ต้อง
ขอโทษทุกคนที่ไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ดูเลย เพราะว่าแบบมัวแต่ spend time with เนี่ยนะ เออ
spend time ทะเลาะกันอยู่
เออ คุยกันคุยกัน
เออคุยคุย
คุยเสียงดัง โอเค อ่ะ แม่
ไหนลองฝากดิฝาก
ฝาก
บาย
โอ๊ย
อ่ะ ก่อนจะจบคลิปกันไปให้แม่ฝากช่องหน่อย
ฝากติดตามช่องเดียเองด้วยนะคะ กดไลค์ กด subscribe Subscribe ช่อง DEARENG เลยค่ะ
เออแม่ตื่นเต้นค่ะทุกคนแม่ทำได้ดีกว่านี้
อย่าลืม subscribe นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้
last one
เราต้องร้านอีกแล้วเหรอไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ไอให้โอกาสอยู่แก้ตัวเมื่อกี้ยูพูดผิดอ่ะหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
โอ้โหมันจะได้ติดไหมในคลิปอะ
อร่อย อร่อยเนาะ
เรื่องฟาร์มที่แบบไม่
อืมอร่อยมะคะอร่อย
เรื่องเล่นนี่ต้องยกให้คนนี้
อร่อย
โอเคอย่าลืมไปดูคลิป short clip ที่ใน Instagram
ให้ฝากอีกทีดิ
โอเคบ๊ายบายนะคะ
อ่ะแม่ไม่ฝากแล้วเหรอ
บายฝากติดตามช่อง DEARENG ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ข้างใต้นี้นะคะ
ใครชอบแม่อย่าลืมแชร์นะคะ
พอแล้วบาย